กรรมกรข่าวคุยนอกจอวันนี้มันมากนะครับเพื่อนๆวันนี้มันมากฮะ คุณจิรณัฐ ทองสุวรรณสสพรรคก้าวไกลฮะ ผู้ที่ตรวจสอบกองทัพโดยตรงเลยนะครับ ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับกองทัพที่ไม่เคย ใครได้รู้มาก่อนฮะเป็นข้อมูลที่ซุกอยู่ใต้พรมครับเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับ คุณจิรณัฐบอกว่าอย่างนี้ครับ กองทัพทำได้ทุกอย่าง เป็นแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ ธุรกิจของกองทัพมีเยอะแยะมากมาย คุณจิรณัฐบอกว่ามีอะไรบ้างที่กองทัพ ไม่มีไม่มีมีทุกอย่างธุรกิจ สนามกอล์ฟ มากกว่าร้อยแห่ง เจ็ดสิบแห่งไม่ งบประมาณไม่ได้เข้าประเทศนะครับกองทัพเก็บเองครับ ธุรกิจโรงแรมมีเป็นร้อยแห่งมีทุกที่ทั่วประเทศ ธุรกิจปั๊มน้ำมัน นายพลไป นายพลไปรับตำแหน่งเป็นบอร์ดบริหารบริษัทเอกชนต่างๆนายพลมีกว่า สองพัน คน มี หนึ่งพันสามร้อย คนที่มีหน้าที่ตำแหน่งในการทำงานมีอีกเจ็ดร้อยคน ถือถือตำแหน่ง รับเงินเดือนประชารับเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนแต่ไม่มีงานทำ มีตำแหน่งไม่มีงานทำแต่รับเงินเดือนอีกประมาณเจ็ดร้อยคนที่ตรวจสอบได้นะครับที่ตรวจสอบได้แล้วนายพลคนหนึ่งเงินเดือนเท่าไหร่เพื่อนๆก็พอจะรู้แสนขึ้น ธุรกิจ ปล่อยเช่าพื้นที่ให้สร้างปั๊มน้ำมัน เงินไม่ได้เข้าประเทศเงินเข้ากองทัพอย่างเดียว ยังไงนะฮะ สวนสนาม ทุกประเทศมีสวนสนามแต่เขาจัดที่เดียวครั้งเดียวแต่ของประเทศเรา จัดทุกจังหวัดที่มีค่ายทหารงบประมาณเท่าไหร่ จะแสดงศักยภาพไปถึงไหนจัดก็รวมจัดที่เดียวเครื่องบินขึ้นลำหนึ่งสองแสนบาทบินทั่วประเทศเป็นเป็นงบเท่าไหร่เป็นร้อยล้านจัดครั้งหนึ่งแล้วต้องเลี้ยงแขกอีกตอนคืนต้องเลี้ยงแขกทูตฐานทูตอีกแชมเปญขวดละเท่าไหร่ขวดละเป็นแสน ไปสะท้อนกับทหารชายแดนไฟที่จะเสียบสายชาร์จยังไม่มีเลยถนนหนทางยังต้องใช้ลาใช้ม้าบางที่ เอาเงินที่จัดงานอีเวนต์เกี่ยวกับกองทัพไปทำถนนให้กับ ทหารชายแดนทำได้ทั้งเขา ขนาดนี้เลยนะฮะคุณจิรณัฐครับ ทางคุณจิรายุตอบอะไรไม่ได้เลยฮะเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับนั่งหัวเราะขำกบเกลื่อนไปนะฮะเจอข้อมูลของคุณจิรณัฐเข้าไป สุดยอดจริงๆนะฮะคุณจิรณัฐทองสุวรรณสสพรรคก้าวไกลครับ ทำให้เราได้เห็นว่ากองทัพซุกอะไรไว้บ้าง สุดยอดจริงๆทำคอนโด ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยี่สิบกว่าชั้น สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกทำอะไรใหญ่โตขนาดนั้นงบประมาณเท่าไหร่ เป็นไงฮะเพื่อนๆได้เห็นมุมมองของคุณจิรณัฐที่เราไม่เคยได้เห็นมุมมองเกี่ยวกับกองทัพ นี่แหละฮะ ข้อมูลที่เราไม่เคยได้รู้เราก็ได้รู้ขอบคุณคุณจิรณัฐครับคุณจิรณัฐต้องตรวจสอบให้มันถึงที่สุดเลยนะครับรออยู่ครับ